โอเค เริ่มสวยแล้วทุกคน เริ่มสวยแล้ว เริ่ม เริ่มแตกกิ่งก้านสาขาแล้ว ไปหมดแล้วมั้งพี่น้อง เหลือยังอยู่ไหม เหลือยังอยู่ไหมเนาะ ผู้ใดยังอยู่ ผู้ใดยังตั้ง น้องกรณ์โบกมือบ๊ายบายแล้วขอบคุณหลายๆเด้อน้องกรณ์ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอ้าวต้นคริสต์มาสพี่นางคือจะเอ็นเอ็นแต่จะล้มแท้บ๊ายบายจ้าน้องกรณ์ขอบคุณหลายๆเด้อพักผ่อนหลายๆเด้อดูแลตาเด้อขอตัวก่อนเด้อค่ะพี่นางโอเคจ้า น้องลูกสุพรรณก็มาอ้าวคือไม่มีเสื้อเดี๋ยวใส่เสื้อให้ลูกสุพรรณก่อน เดี๋ยวสิหนาวเด้อสกลนครก็หนาวเด้อลูกสุพรรณจ้าขอบคุณหลายๆเด้อมาช่วยตั้งต้นคริสต์มาสขอพักสายตาจากน้องแหม่มค่ะบ๊ายบายโอเคค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อวันนี้นะไม่ได้ทักทายผู้ใด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อน้องเตือนใจก็ยังอยู่น้องน้ำใสน้องน้ำใสสวัสดีค่ะน้องน้ำใสน้องน้ำใสก็มาขอบคุณหลายๆเด้อ น้องกรณ์พี่ยังไม่ทันสวัสดีเลยจะไปแล้วหรือ <laughs> จะไปแล้วบอกสันจากน้องน้ำใสนะคะน้องกรณ์ ไปแล้วไปพักสายตาแล้วน้องกรณ์ก็เจ็บตาเด้อน้องน้ำใสน้องกรณ์เจ็บตาบนเจ็บตาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ ให้น้องไปพักผ่อนเลยน้องก็จะได้แว่นต่อแว่นต่อเนาะ แว่นแว่นต่อนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจโอ้ยต้นคริสต์มาสก็จะเป็นเอ็นเอ็นเดี๋ยว ฝากใหม่กันเลย กันเลย เป็นเอ็นเอ็น เอ็นไปทางไหนกัน น้องน้ำใสตามที่จริงมันต้องเสร็จตั้งแต่หลายวันแล้วล่ะแต่พี่นางไม่มีเวลาน้องน้องน้ำใสสวัสดีค่ะน้องเตือนใจจากน้องน้ำใสเด้อจอดไว้ต่อค่ะขอบคุณค่ะน้องน้ำใสขอบคุณนะคะตามที่จริงมันจะเสร็จตั้งหลายวันแล้วแหละแต่พี่นางไม่มีเวลานะ ก็เลยว่าเออเอามาตั้งวันที่ยี่สิบห้านี่เลย Merry Christmas วันนี้เลย <laughs> ตั้งเอาวันนี้เลยเนาะทุกคน ตั้งตั้งเอาวันนี้เลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love ด้วยนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะขอโทษ